สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อกบค่ะ
ทำงานอะไรอยู่คะ
เป็นสมาชิกอบตอยู่ที่มิตรภาพค่ะ
อ๋อแล้วเป็นยังไงคะดื่มกาแฟแม่มด
ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟนะคะแต่พอดีคุณพี่
ค่ะ
เอากาแฟมาให้ทดลองดู หนูเป็นคนที่ว่า ไม่ค่อยอยากจะซื้อแบบพวกที่ว่าจะลดความอ้วนหรืออะไรเพราะน้ำหนักเรามันเยอะอยู่แล้วค่ะ
อ่า ค่ะ
ทีนี้มากินกาแฟตัวนี้ดี คือว่ามันจะ เผาผลาญ แล้วก็ไม่เหนื่อยไม่เพลีย
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ รู้สึกว่ากินกล่องแรกก็รู้สึกว่ามันทะแม่งทะแม่งอยู่ ก็เลยสั่งพี่เข้าไปอีกสองกล่อง
อ่า เออ
พอมากินไปขึ้นกล่องที่สองเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าชุดที่10 กว่าปีที่ใส่ไม่ได้เครื่องแบบอะค่ะ
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้เอามาใส่ได้นะคะ
โอ้น้ำหนักลดไปกี่โลนะคะ
ค่ะ 4 โลค่ะ
โอ
ขึ้นกล่อง้ที่สาม
ค่ะ
ค่ะ
โอ้สุดยอดมากเลยขึ้นกล่องที่สาม
คือว่า ใช่ค่ะ ขึ้นกล่องที่สามจะลดไป4
ค่ะ
โล
ค่ะ
เพราะทำอะไรดูรู้สึกว่ามันเผาผลาญเยอะเหงื่อจะออกเยอะขับทั้งเหงื่อค่ะเพราะนี่เป็นคนที่ว่าไม่มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันไม่มีค่ะ
อืม ค่ะ อืม
แต่มีแต่ที่ว่าคือว่าน้ำหนักเกินนี่แหละค่ะคือเป็นคนที่ว่าลูกชอบชอบชอบทำกับข้าวกินแล้วลูกก็กินเยอะเป็นคนที่ไม่อยากให้ของเหลือ
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
ที่เราทำอะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าจะอวบ ขึ้นมากระชั้นชิดขึ้นมาเลยค่ะ แต่รู้สึกว่าตอนนี้ก็ลดไป4
เออ
โลนะคะ จาก80ตอนนี้เหลือ76ค่ะ
โห
คือกล่องที่สามค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้ได้ยินว่าไปแนะนำบอกต่อแล้ว
ใช่ค่ะ คือหลานสาวก็เหมือนกันค่ะ คือจะเป็นคนที่ว่า
ค่ะ
เจ้าเนื้อกันหน่อย
ค่ะ
ทีนี้หลานสาวบอกว่ามาให้ทดลองหน่อยได้ไหมก็เลยสั่งคุณพี่เข้าไป
ค่ะ
มา10 กล่องก็แบ่งแบ่งกันไปค่ะ ตอนนี้ก็คือว่าใครอยากสวยก็
ค่ะ
ลองกินดูนะคะไม่ใช่ว่าโฆษณาขายว่าต้องเป็นยาลดความอ้วนหรืออะไรค่ะ
เออ
คือกาแฟตัวนี้คือเราเป็นคนกินกาแฟอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ